ป๊าด
จ้าเร็ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
จ้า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 ก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน
เพื่อนนั่งไงเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเลื่อนเพื่อนนั่งข้างนั่งข้างป๋าก็ได้นะ
มาเร็วแพง
ที่มีอิทธิฤทธิเดชาศักดานุภาพที่สถิตอยู่ตรงนี้
แพนไปแพนไปค่ะ
แม่กอดมา
องค์พระพิรุณพุทธมหามงคลบพิตรที่สถิตอยู่ตรงนี้เด้อวันนี้ลูกหลานมากราบขอพรขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่ะไปหาแม่
ที่มีอิทธิฤทธิเดชาศักดานุภาพที่สถิตอยู่ตรงนี้มื้อนี้ลูกหลานมาขอพรมื้ออื่นวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน
อ่ะอยู่ตรงนี้อ่ะอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เป็นมื้อสาวน้อยเพลินแพงทำการแสดงลูกหลานมาบนบานศาลกล่าวไว้ขออ่าให้หลวงปู่ไปเมืองแย่งองค์พระพิรุณหลวงปู่ไงเออ ที่สถิตอยู่ที่นี้ให้ไปปัดเป่าออกไปบ่ให้มีฝนมาอ่าบ่ให้มี เออฟ้าฝน ขอให้ฝนอย่าตกลูกหลานขอไว้สองมือเด้อบาไว้บนไว้สองมือ เออคือวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนกับวันที่สามสิบเด้อปู่เด้อขออย่าให้ฝนตกอืมขอให้แฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยเพลินแพงคนมาเมืองหลายๆการแสดงขอให้ราบรื่นตลอดปลอดภัย อ่าหอดปุละสว่างเลยตั้งแต่ยี่สิบเก้าหอด สามสิบเด้อปู่เด้อเออคือทุกๆปีนั่นละลูกหลานมาขอพร มาขอทุกปีก็สำเร็จทุกปีปีนี้ก็คือกันเป็นอีกปีหนึ่งที่ลูกหลานปิดฤดูกาล มื้อนี้ ลูกหลาน ผู้บริหารหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาขอพร นำองค์พระพิรุณพุทธมหามงคลบพิตรอีกครั้งขอให้ ผู้เมืองแย่งปกปักรักษาน้ำกุมน้ำเหลี่ยม ตลอดปลอดภัย เออ ก็ให้ พัดเป่าออกไปเด้อปู่เด้อให้ได้แสดงให้ได้แสดงให้คนหลายๆบ่ให้ฝนมาตกเลยเด้อปู่นะครับอยู่สถาน เวทีสาวน้อยเพชรแพงอยู่ข้างสนามกีฬากลางบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามขอให้การแสดงราบรื่น คนนิยมคนชอบเฮงเฮงปังปังดังดังสาวน้อยเพชรแพงพร้อมกับสาวน้อยลำเพลินโชว์พร้อมกับรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอให้คนมาหลายๆ ผู้ไปเมืองปกปักรักษาลูกหลานเดินไก่ ไก่ไก่เก้าสิบเก้าฟองสำเร็จลูกหลานไก่สิมา แค่นั้นคือเก่า เอาเฮงเฮงปังปังเลยปูเด้อ นะ รู้เหมือนทุกปีแล้วบ่เนี่ย เฮงเฮงปังปัง แม่ลิ้นกับลิ้นคนเราใครแหละแต่ว่าเล่นได้สบาย
หลอกเฮ็ดเอา กันนี่ละเด้ละนี่
ลิ้นกับช่วงกลางเว้น
ไม้ออกแล้ว
เออจบเลยไหม
มาสู่บีตัว
เออ
จำนี่แล้ว
อ่ะ
อ่า
ขาดบ่ได้เด้
แล้วพออันนี้ขอปุ๊บพอดีก็ ก็ได้เหมือน
หายเลย
ลิ้นมือนี่แม่มืออื่นกัน
กัน
แม่นให้เพิ่นมื้อ
สบาย
เด็กๆปะ
นี้ละ
นู่นน่ะเขาอยู่ข้างบนเลย อุ้ยดูดิ
บินไปนู่นแล้ว
อุ้ยนกยูงลำแพน
ทำนกยูงลำแพนดิ
ไหนไหนไหนยูลำแพนยังไงนะลูก
นกยูงลำแพนทำไง เมื่อกี้เมื่อกี้เต้นยังไง
อะลำเพลิน
แม่
ไหนไหน
หนูกดก่อนก่อน
โอ้มันอยู่นก
จ้ะ
ดูนกสิเขาบอกดูนกสิ
ลำแพน เอ้ยลำเพลินนกยุงลำแพนยังไงนะ
นกยูงลำไหนนี่นี่นี่ดูดูพี่ทำดูพี่ทำ
แพน
อ่ะทำยังไงทำยังไงอย่า
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
ลูกยูมี
ในนนกยุงทำยังไงนะพี่เพลิน
นี่ทำยังไงทำยังไง
ใจ นะ
นู่น
ดีใจเนาะ
ดีใจเนาะ
อุ้ย
ดีใจเนาะ
ดีใจเนาะ
เดี๋ยวหนูจะไปเล่าเวทีเลยเดี๋ยวหนูจะไป
<laughs> ดีใจเนาะ
เพื่อนอ่ะอะอะลำแพน
เล่าเวทีเลย
ดีใจจัง
ดีใจเนาะ
ดีใจเนาะ
ได้
อุ้ยทำไมเสียงใหญ่
นางหนูมีหนังยางมาจากโรงเรียน
สุด <laughs> สุดยอดเลย
ทำยังไงทำไม
เลยนะทำไมนะ
เอาไหม
ทำ
เอาไหมจะไปเต้นเหรอเพื่อนจะไปเต้นเหรอ
ทำอย่างนั้นทำไม ทำเสียงใหญ่ทำไม
สวงเวทีด้วย
เมื่อวันนั้นไง
ดีใจเนาะเหรอ
แต่งชุดไง
เอาพูดดังๆ
ดีใจเนาะ
แต่งชุดแล้วพี่ก็มาแต่งใช่ไหม
ดิดังพูดดังๆพูดดังๆ พูดดังๆ
แต่ว่าเราไม่ได้แต่งให้นางไง
อืม
จะไปแต่งข้างล่างนางถาม
ใจ
ชุดหนูไหน
ดีใจเนาะ
ใจ นะ
ดีใจเนาะ
ชุดหนูไหน
โอ๊ยกางเกงเปียกหมดแล้วเนี่ย
ดีใจเนาะดีใจไหม
อุ้ย
ดีใจไหม
เปียกนะได้
ได้
อุ้ยทำไมทำเสียงใหญ่
เปียกเลย ในเสียงใหญ่
เสียงเสียงใหญ่
เสียงใหญ่ทำไง
ป้าป้ากลับเธอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลำเพลินลำแพน ยูทูบ ลำเพลินลำแพนยูทูบ
กลับแล้วแหมกลับแล้ว
กลับบ้านเด้อ
กลับแล้วดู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 เดินดูเดินเดินต้องได้ต้อง
ขอไปไปทีเตอร์
เออ
ตูดอย่างนั้นด้วยนะ
เฮ้ย
ต้องเดินตูดแบบนั้นด้วยนะ
<laughs>
คุณอ่ะ ย่างเป็นก้าวคุณได้แล้ว
อ้าวไม่ยอมให้อุ้มด้วยนะ
เออไม่ได้นี่
อ่ะอุ้มกับป้าป่าไหม ไปไหมคะ
รู้ไหมว่าไก่ของเขามองอย่างนี้
เดี๋ยวขึ้นข้างหน้าขึ้น
เนี่ยดูดู <laughs> เราจะขึ้นข้างหลัง
เอาขึ้นข้างหลังเอาขึ้นข้างหลังขึ้นข้างหลัง มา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 ใครขึ้นก่อนใครขึ้นก่อนคะใครขึ้นก่อนเลย ใครขึ้นก่อนนี่นี่มามาเดี๋ยวให้ขึ้นเดี๋ยวให้ขึ้น
ไปที่สนาม กีฬาต่อครับ เป็นแฟน อ่า โอ้ไก่ นกยุงกับไก่อันนี้ไก่แจ้ อ้าวเดี๋ยวไป ต่ออีกยุคหนางานครับผม มาถึงแล้วครับ บรรยากาศโอ้ สุดยอดครับ ภาพรวมครับณตอนนี้ อ่า นี่คือประตูทางเขานะครับ แอล อี ดี ไหม เฟสติวัลของจริงครับ สุดยอด นะฮะ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ เข้ากลุ่มปิดกันได้เลย อ่า ตอนนี้แอดมินถาตอบกัน โอ้ เป็นสิบครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเท่านั้นนะครับ หรือทักไปที่เฟซหนุ่มโจครับ เฟซบอสโจครับ หนุ่มโจยมนินทร์นามวงศา สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อ่า อู้ย เป็นไงครับ ภาพมุมนี้ สุดยอดเนาะ มาเบิ่งความอลังการครับ มาเบิ่ง นะครับ ความ ยิ่งใหญ่ ป๊าดว่าเป็นตึกสร้างทางเข้าไหม แอล อี ดี แอล อี ดี ประตูทางเข้า โอ้ สองเวที รับลำโพงนะครับ เครื่องเสียงจะมาหอดประมาณหกโมง ถึงทุ่มหนึ่งนี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ โอ้ งามงามงามครับ มุมนี้ สุดยอดครับ อืม ตัวนี้ขึ้นฉากแล้วนะครับ ลำเพลินโชว์ยังขึ้นฉากไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า เนาะก็เป็น ความคล่องตัวนะครับ ความเชี่ยวชาญ นะครับ ก็จะต่างกันแน่เนาะ เพราะว่า ความเชี่ยวชาญ เนื่องจากว่า ก็เพิ่งตั้งนะครับ ของสาวน้อยเพชรแพงเขาก็ออกงานกันสู่มือเนาะ มันจะหูแต่ละจุดแต่ละหม่องละบอนนะครับ อ่า ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดกันได้เลยนะครับ ทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ นะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท บัตรหนางานนี่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทด่วนๆเลยครับพี่น้องครับ จะได้ไม่ช้า ถ้าไปออกกันมือเดียวมันก็จะเกิดความช้านะครับ อ่า ช้าแน่นอนครับ ถ้าไปรอกันวันเดียวเนาะ เนี่ย
เอาดิกี้เมื่อกี้แม่ไอ้ได้ถ่ายรูปแม่อยู่ไสได้ลูก
เอาทรงไปแล้ว
บ่แม่นมีแต่สิไปองค์ก็ไผเฮ็ดต้องหัวข่อยซินี่ไปบนบานไว้บ่งใดอะไรยังไงได้ลูกโอ้ผู้ได้ถ่ายเพิ่นบ่บ่นี่
ถ่ายถ่ายอยู่ข้างหลังโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปจากอันนี้ก็ได้
ฮะ เออเอาแคปจากคลิปมานี่
มันบ่ได้แนวไกลเอาที่นี่นี่
เออให้มันเห็นเพิ่นนำ
อ่าเมื่อกี้ก็ไปบวงสรวงมาเนี่ยเอ้ยบ่แม่นไป
แม่น ครับ
บนบานศาลกล่าวกับปู่เพิ่นว้า
เชิญชวนพี่น้องครับ
นี่โอเคครับ คลิปนี้ก็ไปซ้ำนี่ครับ